โอ้โห ใบสวยใบงามมากๆเลยนะคะสำหรับเสน่ห์จันทร์โกเมนนะ ต้นนี้นะคะเพื่อนกระถางนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ กลับมาพบกันเช่นเคยค่ะ ที่ช่องน้องนุ้ย Channel จ้า และที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นต้นเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะเพื่อนนี่เขาเพิ่งแตกหลอดนะคะ แทงหลอดให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนหลอดใหญ่หลอดน้อยนะคะนี่ค่ะ นี่เขาเพิ่งแทงหลอดขึ้นมานะคะสำหรับต้นเสน่ห์จันทร์โกเมนค่ะ ลำต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ และนี่ก็มีหลอดขึ้นมาให้เห็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนเขาก็จะกำลังกางใบนะคะ ว่านเสน่ห์จันทร์นะคะ ดูลำต้นนะคะเพื่อนนี่ใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับกระถางนี้นะ นี่ค่ะ ใหญ่มาก มาดูอีกหน่อนึงนะคะเพื่อน นี่ค่ะใหญ่มากเช่นเดียวกันนะคะเพื่อน มาค่ะเพื่อนนุ้ยจะขยับให้ดูนะคะ ดูอีกหน่อหนึ่งเลยนะ นี่ค่ะเพื่อนเห็นไหมโอ้โห ใหญ่มากๆเลยเพื่อน ดูลำต้นนะคะเพื่อนนี่หน่อเขาแทงขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะ สูตรบำรุงนี้นะคะเพื่อนนุ้ยจะใช้บำรุงนะคะ ให้กับเสน่ห์จันทร์นะคะ เพื่อนไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์แดง จันทร์เขียวจันทร์ขาวนะคะ รวมไปถึงเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ เพื่อนที่กระถางนี้นะคะ เพื่อนนี่ค่ะ ให้เขามีลำต้นนะคะ มีการแตกรากแตกกอนะ ได้ออกมาเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะเพื่อนๆและสำหรับใครที่มีว่านเสน่ห์จันทร์นะคะ เพื่อนให้เพื่อนๆนะ เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วงนี้กำลังมานะคะสำหรับเสน่ห์จันทร์จ้า เอาละค่ะเพื่อนก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมนะคะ กับวิธีในการบำรุงนะคะ เพื่อนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องน้องนุ้ย Channel ด้วยค่ะ ไปค่ะเราไปทำมันพร้อมกันเลยจ้า และสำหรับใครนะคะที่ปลูกว่านเสน่ห์จันทร์ไว้ที่บ้านนะคะ เพื่อนไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์ขาว เสน่ห์จันทร์เขียว เสน่ห์จันทร์แดงนะคะ รวมไปถึงเสน่ห์จันทร์โกเมนนะ หรือว่าเสน่ห์จันทร์ทั่วไปเลยนะคะ เพื่อนก็สามารถนำวิธีนี้นะ ไปใช้บำรุงได้เลยนะคะ เพื่อน และสิ่งที่เพื่อนเห็นอยู่ตรงข้างหน้านี้นะ นุ้ยจะเตรียมเป็นน้ำสะอาดนะคะ เพื่อนน้ำสะอาดนะ นุ้ยจะใช้อยู่ที่ประมาณ 5 ลิตรนะคะ เพื่อน และสิ่งนี้นะที่นุ้ยบำรุงนะคะกับว่านเสน่ห์จันทร์นะคะเพื่อนนุ้ยจะใช้เป็นโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะหรือว่าเป็นตัวผงชูรสนะคะเพื่อนสามารถใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้เลยนะคะสำหรับในตัวโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะก็ช่วยนะคะในเรื่องของการกระตุ้นนะที่ทำให้เกิดการสร้างรากได้เร็วขึ้นนะคะแตกรากแตกกอนะให้ออกมาเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับตัวเสน่ห์จันทร์นะคะมาค่ะเพื่อนนุ้ยจะใช้นะผสมกับน้ำนะคะประมาณ5ลิตรนะคะเพื่อนแล้วก็โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะนุ้ยจะใช้อยู่ที่ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ใช้อยู่ที่1ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อน นี่นะคะประมาณนี้เลยนะคะ1ช้อนโต๊ะนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการคนนะคะเพื่อนนี่ค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะที่นุ้ยบำรุงด้วยสูตรนี้นะกับว่านเสน่ห์จันทร์นะคะเพื่อนเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะที่นุ้ยมีไว้เนาะเนี่ยค่ะ คนให้ผงชูรสนะคะเพื่อนละลายเลยนะ แค่นี้เอง บำรุงนะคะให้แตกรากแตกกอเต็มกระถางเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะค่อยๆบำรุงไปนะคะสำหรับว่านเสน่ห์จันทร์นะคะเพื่อน โอเคเมื่อผงชูรสนะคะละลายเข้ากันดีแล้วนะนุ้ยก็จะนำสูตรนี้นะคะเพื่อนไปรดราดกันได้เลยจ้า เพื่อนๆขาดูลำต้นนะคะเพื่อนลำต้นของว่านเสน่ห์จันทร์นะคะเพื่อนเสน่ห์จันทร์โกเมนนะนี่ ใหญ่มากๆเลยนะคะเพื่อน นี่ก็มีการแทงหน่อนะคะแทงหลอดขึ้นมาให้เห็นเลยนะคะเพื่อนนี่ดูด้านในนะ นี่ค่ะ ดูตรงว่านตรงนี้นะคะเพื่อนหูใหญ่มากๆเลย นี่นะคะบำรุงด้วยสูตรนี้นะ เร่งการเจริญเติบโตนะคะเพื่อน เร่งรากนะคะเพื่อนได้ผลดีมากๆเลยนะ นี่ค่ะเรามาบำรุงเลยนะคะเพื่อน ลดไปเลยนะคะ อย่างกระถางนี้นะนุ้ยก็ใช้รดอยู่ที่ประมาณ3ถ้วยนะคะเพื่อน นี่บำรุงไปเลยค่ะ ดูตรงนู้นนะคะเพื่อนนี่ ดูหน่อตรงนู้นนะเห็นไหม เดี๋ยวขยับไปใกล้ๆนะ ขอแทรกหน่อยนะคะ นี่ ดูว่านนะคะเพื่อนนี่ หน่อเขานะ ใหญ่มาก แล้วกลิ่นเขาหอมด้วยนะคะเพื่อนตรงว่านนะ เนี่ยนุ้ยเอามือไปแตะลูบๆเนี่ยนะคะ เนี่ยนุ้ยเอามือไปแตะๆนะ เนี่ยแล้วพอดมไปใกล้นะคะเพื่อนมีกลิ่นนะมีกลิ่นของว่านด้วยนะคะ และนี่นะคะเพื่อนก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะเพื่อนที่บำรุงนะด้วยสูตรนี้นะคะเพื่อน นี่ค่ะก็คือการบำรุงนะคะให้กับเสน่ห์จันทร์นะคะเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ นี่ให้เขา แตกรากแตกกอนะนี่ที่เห็นที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เอาละค่ะเพื่อนคลิปนี้นะคะนุ้ยก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้นุ้ยก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ